สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งครับที่ช่อง Walk for Dance กับผมป๊อกอินทราวุฒิธรรมสิริบุญ เป็นช่องของผู้ที่รัก ลีลาบำบัด คลิปที่แล้วผมพูดถึงความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อน่อง และระบบการสูบฉีดเลือดจากเท้ากลับคืนไปสู่หัวใจ คลิปนี้เพื่อนๆจะได้รับสามท่ากายบริหาร ที่มาจากการเดินจังหวะวอลซ์ ทำไมต้องเป็นจังหวะวอลซ์ เพราะการเดิน แบบวอลซ์ใช้ ปลายเท้าและส้นเท้า เดินตลอดจังหวะเพลง และที่สำคัญ วอลซ์เป็นจังหวะที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้สูงวัยอย่างผมครับ คลิปนี้ทำท่ามกลางสายฝน เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรอื้ออึงรบกวนโสตประสาทบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปชมกันครับ ท่ากายบริหารท่าที่หนึ่ง Balancing Step แบ่งเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรกนะครับ ให้เพื่อนๆยืนตัวตรงนะครับ เสร็จแล้ว โน้มตัวไปข้างหน้าโดยทิ้งน้ำหนักบน เนินนิ้วโป้งนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วสวิงกลับนะครับ บนส้นเท้านะครับ ทำอย่างนี้ครับสับกันไปสับกันมานะครับ ถ้าหากท่านใดทรงตัวไม่ดีนะครับ สามารถใช้เก้าอี้ช่วยนะครับ เริ่มนะครับ นับหนึ่งถึงสิบนะครับทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับ Balancing Step ชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่สองนะครับ เราจะทำการก้าวเท้าออกนะครับ ในกรณีนี้ผมจะก้าวเท้าซ้ายออกนะครับ ด้วยการใช้ ส้นเท้านะครับแตะที่พื้นนะครับ แล้วย่อนะครับ แล้วไปยืนที่เท้าซ้ายนะครับ เท้าขวาเหยียดให้ตรงนะครับ แล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เช่นเดียวกันครับ ผมจะสาธิตการ เดินถอยนะครับหลังนะครับ ให้เรา ค่อยๆย่อตัวลงนะครับโดยให้ปลายเท้าซ้ายนะครับยืดออกไปนะครับ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ เพื่อนๆท่านใด ที่ยังไม่สามารถทรงตัวได้ก็ใช้เก้าอี้ช่วยนะครับ ท่ากายบริหารชุดที่สองนะครับ สวิงกิ้ง สเต็ป ครับ เดินด้วยเท้าขวานะครับเริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม ไปหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ หนึ่ง สอง สาม คราวนี้ เราจะทำการรวบเท้า นับที่สามนะครับพร้อมกับ ถ่ายน้ำหนักนะครับ มาชมกันครับ หนึ่ง สอง สาม ถอยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม ถอยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ท่ากายบริหารที่สามนะครับเราเรียกว่า วอลซ์ Box Step ครับ เรามาเดินขา ผู้ชายก่อนนะครับขาผู้ชายเราจะเดินด้วย ขาซ้ายนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามอีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วิธี เดินด้วย เท้าซ้ายก่อนนะครับ เท้าขวานะครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องสุภาพสตรีต้องเดินเท้าขวานะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาว่า ladies always right ผู้หญิง ถูกต้องเสมอครับ เริ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไปนะครับหนึ่ง สอง สามอีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตอนนี้เรามาเดิน Wall Box Step แบบมือหมุน เชิญชมครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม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  การเดิน แบบ Wall Box Step แบบมือหมุนด้วยเท้าขวาก่อนนะครับเราเรียก ว่า natural turn นะครับ เรามาเดิน Wall Box Step ด้วยเท้าซ้ายนะครับ ชื่อทางการเราเรียกว่า reverse turn นะครับ หนึ่ง สอง สาม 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 อย่างสุดท้ายนะครับ ผม นำเอาท่าเต้น close change มาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม งานสุดท้ายนะครับ ผมขอนำเอา Natural Turn บวกด้วย Close Change บวกด้วย Reverse Turn เดินในที่ แคบๆนี้นะครับ มาชมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สอง สาม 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 สี่ สอง สาม ห้า สอง สาม หก สอง สาม